กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story นะ หรือ min story นะคะ เย่เจอกันอีกแล้วค่ะ โอเค วันนี้พี่มินจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ทำยังไงดีถ้าเราจะเลี้ยงแฮมสเตอร์สักตัวนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่กันนะ ใช่ไหม โอเคค่ะ พี่มินนะมาแนะนำว่าการเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ แล้วเราต้องเตรียมอะไรตอนรับน้องเข้ามานะคะ โอเค พี่มินจะมาแนะนำทีละอย่างเลย ขอเป็นชิ้นแรกนะคะก็คือสำคัญมากตัวนี้ก็คือ น้องแฮมสเตอร์ของเราค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือแฮมสเตอร์ที่มินยกตัวอย่างมานะ โอเค ก็มีพันธุ์ไจแอนท์นะคะโลโบ Winter White Campbell นะคะแฮมสเตอร์มันทั้งหมด4สายพันธุ์ที่เมืองไทยเนี่ยแนะนำที่ เหมือนเขานิยมเลี้ยงกันเนาะ ถ้าจะเป็นนิยมเลี้ยงก็จะมีพันธุ์ไจแอนท์นะคะโลโบ แคมเบล Winter White นะคะผัดสัตว์พันธุ์เล็กก็จะเป็น2ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ที่จะเป็นน้องพันธุ์เล็กนะคะ ส่วน2รูปนี้จะเป็นน้องพันธุ์ไจแอนท์นะคะ รูปใหญ่นะ โอเค นี่คือสิ่งจำเป็นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าการเตรียมการเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ย ค่าใช้จ่ายเริ่มแรกน้องนะคะ ราคาตัวน้องนะคะ ตัวหนึ่งไม่เกิน200 บาท 200 บาทที่เราต้องเตรียมเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ชิ้นส่วนต่อไปนะ ที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือ ปัจจัยหลักสำคัญมากตัวนี้นะคะ ดูเลย กรงค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือกรงนะคะ ห้ามซื้อกรงที่ขนาดเล็กไป ต้องซื้อกรงขนาดใหญ่นะคะเพื่อน้องโตในอนาคตนะคะ เพราะน้องๆเขาต้องมี การขยายตัวแล้วก็ต้องโตขึ้น ถ้าเป็นขนาด ถ้าน้องๆนิยมบอกว่าน้องๆบอกน้องๆจะเลี้ยงพันธุ์ Winter White Campbell แล้วโมพันธุ์เล็กนะคะ พี่มีแนะนำให้เป็นกรงด้านบน กรงเล็กขนาดพอเหมาะกันเนาะ พันธุ์เล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไจแอนท์เนี่ยพี่มีแนะนำให้เป็นกรงด้านล่าง กรงด้านล่างจะเหมาะกับพันธุ์ไจแอนท์ที่สุด ต้องใหญ่นะคะ แนะนำว่าต้องใหญ่เหมือนกรงน้องซูชินี่นะคะ ด้านหลัง ต้องใหญ่นะคะ เพราะถ้าเป็นกรงเล็กเนี่ย น้องพันธุ์ไจแอนท์น่ะเวลาเขาขนาดเขาจะตัวใหญ่ เขาต้องการพื้นที่เยอะ ในการวิ่ง ในการเดิน เราสามารถต้องใส่จากใส่ของเล่นให้เขานะคะ ค่ากรงเนี่ยพี่มินตีประมาณนะ ก็ไม่เกิน500ต่อกรงหนึ่งนะคะ ก็ถ้าน้องๆบางคนบอกว่าโอ้น้องนี้ไม่ถึงขนาดเล็กได้ ก็แนะนำให้เลี้ยงพันธุ์เล็กเอานะคะ เพราะถ้าเป็นพันธุ์ไจแอนท์เนี่ยของเขาก็ต้องใหญ่ตามตัวเขานะ ชิ้นต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ พี่มินแนะนำให้เป็นของเล่นของเขาค่ะ ขาดไม่ได้เลย จริงๆจักรค่ะ ใจแอนจะเป็นจักรขนาด 14 นิ้ว หรือประมาณจักรขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นสีเหลืองนะ แฮมเบลก็จะเป็นจักรขนาดเล็กหน่อย หรือจะเป็นจานดาวเทียมนะคะ ที่เป็นจักรขนาดใหญ่นะ ถ้าจักรอันนี้พี่มินราคาก็คงอยู่ประมาณ 120 130 นะคะ อันเล็กก็ไล่มาตามขนาดนะ อันเล็กเขาก็จะถูกหน่อย 50 บาท 60 บาทนะคะ ค่าจักรก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งจำเป็นที่เราต้องซื้อให้น้องแฮมสเตอร์ของเรานะ ต่อไปค่ะ ชิ้นส่วนต่อไปที่สำคัญมากๆสำหรับคนเลี้ยงแฮมสเตอร์นะ คนเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยต้องศึกษาก่อนใช่ไหมพี่มินก็เลยมาแนะนำเนาะ แล้วก็มาดูกันว่า สิ่งสำคัญสิ่งต่อไปคือ อาหารค่ะ อาหารของน้องแฮมสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นอาหารเฉพาะนะคะ อาหารอย่างอื่นกินไม่ได้นะ ขอเป็นอาหารเฉพาะสำหรับแฮมสเตอร์โดยตรง พี่มินยกตัวอย่างมาแค่4ตัวอย่างนะ ไปร้านแฮมสเตอร์อาจจะมีอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าที่มินลองศึกษามาเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราเอาอาหารหลายๆยี่ห้อมาผสมกัน เพื่อว่าให้น้องๆได้สารอาหารหลายๆอย่าง แล้วก็ซื้อมาผสมกัน อาหารห่อหนึ่งนะคะ ตกราคาประมาณ 150 160 ไม่เกิน 200 นะคะ ตกห่อหนึ่งนะคะ น้องๆต้องเตรียมเงินนะคะ ถ้าจะได้แฮมสเตอร์1ตัวนะ ไปดูสิ่งปัจจัยต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องน้ำแฮมสเตอร์ก็สำคัญนะ ใครว่าห้องน้ำแฮมสเตอร์ไม่สำคัญ แฮมสเตอร์ไม่อาบน้ำนะคะน้องๆ แต่แฮมสเตอร์ต้องมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ไปดูกัน ห้องน้ำแฮมสเตอร์ค่ะ ห้องน้ำแฮมสเตอร์นะคะ ที่พี่มินให้ซูชิอยู่ก็จะเป็นอ่างเซรามิกอันใหญ่นะคะ ขอเน้นคำว่าใหญ่นะคะ เพราะว่าอ่างเซรามิกเนี่ย แล้วก็มีทรายนะคะ อันนี้จะเป็นทรายบัดดี้นะคะ ของแฮมสเตอร์โดยตรงเนาะ ทรายเขาก็จะไปน้องๆแฮมสเตอร์เนี่ยเขาจะมีทราย มีอ่าง เขาจะเรียกว่าห้องน้ำนะ มีทรายเททรายไปในอ่างนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ย เขาขับถ่าย ฉี่ อึ ปัสสาวะด้านในนะคะ จะไม่เหม็นในรอบกรงนะ น้องเขาจะ แฮมสเตอร์เป็นสัตว์รักสะอาดนะคะ ไม่ใช่ขี้เรี่ยราดนะ ถ้ามีทรายเขาจะขี้อึในทรายอย่างเดียวนะคะ น้องซูชิก็ขี้อึในทรายนะ อยู่ในอ่างอย่างเดียว ไม่เรี่ยราดด้านนอกกรงนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้ อ่างใส่อาหารค่ะ น้องๆบางคนบอกว่าพี่มินไม่สำคัญ สำคัญนะคะ อ่างใส่อาหาร แล้วพี่มินแนะนำให้เป็นเซรามิกนะ เพื่อเวลาน้องเขาปีนหรืออะไรเนี่ย อ่างมันจะไม่หล่นลงมานะ หรือจะเป็นอ่างแบบติดกรงก็ได้นะคะ เซรามิกก็สำคัญ ขนาดเล็กที่มีแนะนำอันละประมาณ 10 บาท 20 บาท ส่วนทรายบัดดี้นะคะ กับอ่างเมื่อกี้นะ อ่างก็แนะนำประมาณ50 บาท ส่วนทรายก็ประมาณราคาไม่เกิน200นะ100 120 130ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ในค่าใช้จ่ายของแฮมสเตอร์นะ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆของสัตว์ฟันแทะก็คือขนมค่ะ ขนมของน้องๆนะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกัน กล่องหนึ่งก็ตกประมาณ100 120นะคะ snack เอ่ยขนมขบเคี้ยวฟันแทะชีสบอลเอ่ยน้องซูชิเขาจะชอบกินชีสบอลนะคะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นของแฮมสเตอร์นะคะ ก็ตกอย่างหนึ่งขนมอะไรอย่างก็ อย่างละร้อยอย่างละร้อยหรือบางอย่างก็ถูกลงนะคะ ตามราคาตาม ชิ้นส่วนมันนะ โอเค ไปดูปัจจัยต่อไปค่ะ อุปกรณ์รองกรงค่ะ สำคัญมากๆเลยนะ อุปกรณ์รองกรงเนี่ย เพื่อให้น้องๆเขาได้ทั้งทำรัง เอาไว้เวลากันหน้าหนาว อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยนะคะ อันนี้จะคล้ายทิชชู่เนาะ ก็อุปกรณ์ทำกรงก็สำคัญนะคะสำหรับน้องๆเนาะ ไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ค่าราคาพี่มินน่าประมาณ200 อัพนะ ประมาณนะคะ น้องๆบางคนอาจซื้อถูกกว่านี้นะ ก็พี่มินก็ประมาณนะคะ ดูตัวต่อไปเลยค่ะ ขวดน้ำค่ะ ขาดไม่ได้เลย ไม่สามารถเอาน้ำใส่ ถ้วยเซรามิกแล้ววางไว้ในกรงพี่มินไม่แนะนำอย่างยิ่ง อาจจะทำให้หก อาจทำให้น้องๆเปียกนะคะ แนะนำให้เป็นขวดน้ำนะคะ ติดกับกรงนะ ก็ขวดหนึ่งก็30 บาท 25 30 แล้วแต่ขนาดของขวดน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จำเป็นมากเลย คนเลี้ยงแฮมเนี่ยต้องมีเงินฉุกเฉินเวลาน้องเราป่วยนะคะ เป็นทั้งเนื้องอกเอยขี้เรื้อนเอยโรคจีปาถาด้านในร่างกายที่ต้องพาน้องไปตรวจตอนน้องแฮมสเตอร์เนี่ยเขาจะมีอายุได้แค่2 ปีใช่ไหมคะ เวลาเขาแก่เนี่ยเขาก็จะมีโรค เราก็ต้องพาเขาไปหาหมอ คือเราต้องมีเงินฉุกเฉินด้านนั้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ โรงพยาบาลที่มินแนะนำเนาะ ก็ไม่ได้ถึงกับแนะนำนะ แต่บางทีเวลาพี่มินใกล้มากกว่า โอเคไหมคะ น้องๆบางคนใกล้ที่ไหนไปที่นั่น รักษาหมอไหนดีไปที่นั่น จะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะนะที่พี่มินไปบ่อยๆ ก็คือโรงพยาบาลสัตว์จุฬาค่ะ เพราะว่าพี่มินรักษากับน้องแฮมทุกตัวก็ที่นี่ เพราะว่าบ้านพี่มินอยู่ไกลด้วยนะคะ ก็ถ้ามีเคสใหญ่สุดที่พี่มินเคยพาไปนะ ก็คือเคสของน้องไข่ตุ๋นนะคะ เป็นแฮม รุ่นแรกๆที่พี่มินเลี้ยง ก็คือน้องเขาเป็นเนื้องอกในรูหู พี่มินพาไปตัด ที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬา แต่โชคดีที่น้องไข่ตุ๋นน่ะ ตอนผ่าน่ะได้เป็นคุณหมอ ก็คืออาจารย์หมอ นะคะ อาจารย์หมอเป็นคนผ่าให้เพราะมันเป็นเคสพิเศษ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่าย แต่พี่มินก็แนะนำว่าถ้าเลี้ยงแฮมเนี่ย น้องเขาถูกจริง แต่ค่าใช้จ่ายอย่างอื่น จิปาถะอย่างอื่นเนี่ย มันแพงนะคะ ใครอยากเลี้ยงเนี่ย คิดดีๆก่อนที่จะเลี้ยงนะคะ แล้วต้องมีเงินฉุกเฉินกันน้องป่วยด้วยนะ โอเคค่ะ พี่มินแนะนำไปหมดแล้วนะ กับของอย่างหลายๆอย่างจิปาถะ แต่ถ้าพี่มินสรุปรวมๆกันนะ รวมๆนะคะ พี่มินต้องงบประมาณตอนที่จะซื้อแฮมเนี่ย พี่มินตั้งไว้ประมาณ 1,500 ดีไหมคะ ต่อ1ตัว 1,100 ถึง 1,500 ถ้ 1,500นี่ก็คือคนที่ไม่มีทั้งกรงไม่มีอาหาร ไม่มีทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมเงินฉุกเฉินด้วย 1,100ถึง 1,500กำลังดีค่ะ โอเคค่ะ คิดก่อนเลี้ยงนะคะน้องๆ1กรง1ตัวพี่มินรณรงค์เรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกด LIKE กด SHARE ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย